ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น และผมไม่ได้รับสอนนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้นนะ ผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าเชื่อคนง่ายและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับโอเคมาเริ่มต้นเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะวันนี้เราก็จะมาเสี่ยงทายทำนายทายทักกันด้วยไพ่ทาโร่แบบ random เช่นเคยนะครับการเสี่ยงทายนี้โดยปกติผมจะใช้ไพ่หนึ่งสำรับหรือสองสำรับในการทำนายแล้วแต่ความเหมาะสมของเนื้อหา ซึ่งวันนี้ผมจะใช้ไพ่เพียงหนึ่งสำรับสำรับเดียวเท่านั้นนะครับการทำนายทายทักนี่ผมจะอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมตามตำราสากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับการเสี่ยงทายวันนี้ก็มาในหัวข้อเบาๆสบายๆเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์อีกเช่นเคยไม่มีพิษภัยดูได้ทุกท่านนะครับดูได้ทุกท่านทุกราศีนะครับวันนี้เราจะมาเสี่ยงทายกันในหัวข้อ มีคนกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เออใครบางคนกำลังแอบคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้เขาคือใครทำไมต้องคิดถึงคุณมาเสี่ยงทายกันนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายทำนายให้คุณนะครับทำใจสบายๆนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โหสี่ดาบ Four of Swords มีใครบางคนคิดถึงคุณอยู่เงียบๆกำลังครุ่นคิดหรือกังวลเรื่องคุณมีความเป็นไปได้ว่าเขาแอบชอบแอบรักคุณหลงรักคุณหรืออยากจะเข้ามาสนิทชิดใกล้กับคุณแต่ยังทำไม่ได้นะมีโอกาสเป็นคนที่รู้จักกันแล้วหรือไม่หรือเป็นคนใหม่เดี๋ยวเรามาขยายความกันนะครับขอให้ไพ่ใบถัดไปขยายความด้วยนะครับเออคุณกับเขารู้จักกันแล้วหรือยัง อืม จู่ๆมาคิดถึงกันแบบนี้ รู้จักกันหรือยัง โอเค The Chariot คุณกับเขารู้จักกันแล้วนะครับรู้จักกันแล้วไม่ว่าจะรู้จักกันโดยตรงโดยอ้อมรู้จักผ่านเพื่อนผ่านคนรู้จักผู้ใหญ่แนะนำมาหรือแม้แต่รู้จักกันโดยตรงเพียงแต่ว่ามีความห่างไกลมีระยะห่างทางไกลหรือทำนายอีกอย่างหนึ่งจากใบนี้ได้ว่าเป็นคนที่ไม่ได้เจอกันบ่อยๆต้องเดินทางไปโน่นมานี่หรือแม้แต่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่เสมอแบบนี้นะครับหรือจะเป็นตัวแทนของคนราศีกรกฎก็ได้เช่นกันนะครับนะเรื่องธาตุเรื่องราศีเราย้ำอยู่เสมอว่าไม่ต้องไปล็อกสเปคเพียงแต่ว่าดูความแนวโน้มความที่จะ เป็นตัวแทนของไพ่แต่ละใบเขาก็จะมีความเป็นแต่ละราศีแต่ละธาตุนะครับนะธาตุน้ำก็เด่นราศีกรกฎก็เด่นประมาณนี้ที่แน่ๆเขาคนนี้ตอนนี้อยู่ห่างไกลจากคุณไม่ได้เจอกันง่ายๆไม่ว่าจะสนิทสนมกันมากหรือน้อยเพียงใดก็แล้วแต่เขาคนนี้คิดถึงคุณมากมีโอกาสที่คุณจะไม่ค่อยคิดถึงเขาเพราะคุณมีธุระส่วนตัวยกตัวอย่างเช่นการทำงานทำการการเป็นเสาหลักครอบครัวหรือแม้แต่คุณกำลังโฟกัสเรื่องสำคัญของตัวเองอยู่ทำให้คุณไม่ค่อยคิดถึงเขาสักเท่าไหร่แต่เขาคิดถึงคุณมากเวลานี้และมีความอยากเดินทางมาหาด้วยแต่ยังมาไม่ได้เออแล้วเขาจะทำยังไงต่อไปนะ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป ใครบางคนกำลังแอบคิดถึงคุณมากตอนนี้อืมทำไมต้องแอบ โอ้โหเด็กถือเหรียญโอเค Page of Pentacles รู้ละ มีโอกาสที่เขาหรือเธอคนนี้น่าจะมีความเป็นคนอายุน้อยกว่าหรือถ้าไม่ใช่อายุน้อยกว่าที่เป็นทางกายภาพจะเป็นอายุความคิดนะความมีความคิดความอ่านเหมือนเด็กๆก็เป็นไปได้บางคนอาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณหรือแม้แต่แก่กว่าคุณแต่ความคิดเขาจะยังคงเป็นเด็กๆความคิดเป็นเด็กๆไม่ใช่ไม่ดีแต่หมายความว่าเขาจะมีความสบายใจเหมือนเด็กๆไม่ค่อยคิดมากไม่ค่อยกังวลล่วงหน้าไม่ค่อยซีเรียสกับชีวิตอะไรมีสิ่งดีๆใดๆก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมองความจริงเป็นหลักไม่ค่อยมีความเพ้อฝันสักเท่าไหร่และมักจะมีความรื่นเริงบันเทิงใจอยู่ลึกๆคนคนนี้เป็นคนยิ้มง่ายยิ้มเก่งและมักจะนำโชคลาภมาให้คนที่เกี่ยวข้องนะครับการนำโชคลาภมาให้คนที่เกี่ยวข้องมันเป็นได้หลายอย่างนะทั้งโชคลาภที่เป็นเงินทองหมายความว่าบางทีคบหาคนนี้เรามีโชคดีก็ได้หรือเป็นโชคทางใจคือคบหากันแล้วสบายใจก็ได้เช่นกันนำพาความสุขความเจริญมาแม้แต่บางทีพอรู้จักกันแล้วการงานก้าวหน้าแบบนี้ก็นับเป็นโชคลาภได้เช่นกันคนคนนี้มีความที่เรียกว่ามีความคิดเป็นของตัวเองค่อนข้างสูงและบางทีก็มีความงอแงเหมือนเด็กๆแต่เขาก็จะไม่ทำอะไรน่าเกลียดนะครับเขาจะใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆสิ่งที่เขาทำได้ช่วงเวลานี้ก็คือใช้ชีวิตส่วนตัวไปเช่นเดียวกับคุณต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไปแล้วมันจะยังไงต่อไปจะมีโอกาสได้เจอกันไหมเออจะมีโอกาสได้พูดคุยกันไหมหรือคุยกันอยู่แต่ว่าก็ยังคงคิดถึงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าบางคนมีนะครับคุยกันทุกวันแต่พอวางสายพอละห่างจากกันไปก็คิดถึงกันอยู่ดีอะไรแบบนี้อ่าโอ้ The Hierophant สบายใจได้หายห่วงไพ่พระปรากฏออกมาแล้วความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณกับเขาจะเกี่ยวข้องกันอย่างไรก็แล้วแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีเป็นความสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรตามความเชื่อตามตำราสากลไพ่พระปรากฏในความสัมพันธ์หมายความว่าความสัมพันธ์นี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลกำกับคุ้มครองอยู่หรืออีกความเชื่อหนึ่งคือมีความเป็นคู่กัลยาณมิตรที่ตามกันมาจากอดีตชาติอันนี้เป็นความเชื่อนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับนะอาจจะมีความเป็นกัลยาณมิตรตั้งแต่ชาติภพที่แล้วตามความเชื่อหรือแม้แต่เป็นกัลยาณมิตรในชาติภพปัจจุบันมีการทำบุญร่วมกันเจอกันจากงานบุญจากงานมงคลแบบนี้ก็เป็นไปได้หรือแม้แต่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เดียวกันประมาณนี้เออนับถือครูบาอาจารย์สายเดียวกันเป็นไปได้นะครับทั้งคุณและเขามีความใจบุญมีโอกาสเป็นสายมูชอบการดูดวงอะไรแบบนี้เน้นสายขาวเช่นการสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิปฏิบัติธรรมนะครับอะไรทำนองนี้ ขอให้เชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางที่ดี คนที่เพิ่งเริ่มรู้จักกันใหม่ๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความสัมพันธ์นี้อยู่คุณกับเขาเป็นกัลยาณมิตรของกันและกันนะครับ ส่วนคนที่สนิทสนมกันอยู่แล้วมีโอกาสพัฒนาถึงขั้นครองคู่ The Hierophant ไพ่พระนี่ถ้าปรากฏในเรื่องความสัมพันธ์เราแถมให้นิดนึงว่ามีโอกาสถึงขั้นครองคู่แต่งงานได้เลยถ้าต้องการนะครับและถ้ามีความพร้อมนะครับ โอเคมาดูกันต่อนะ เออ ความสัมพันธ์นี้ดี อย่างน้อยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลกำกับอยู่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ปลอดภัยตามความเชื่อนะครับ แล้วจะเป็นยังไงต่อไป เขาแอบคิดถึงคุณอยู่แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคนคนนี้ลักษณะเขาเป็นคนอย่างไร เออ โอ้ Strength น่ารักไพ่น่ารักของผมมาละไพ่สิงโต หญิงสาวแกร่งกับสิงโตเชื่องเชื่องสิงโตปกติมันจะไม่เชื่องให้ใครง่ายๆนะ เจ้าป่าเขาจะมีพลังอำนาจดุดันดุเดือด แต่ยอมสยบให้หญิงสาวกอดอย่างง่ายดายใบนี้ ตามความหมายตำราสากลชัดเจนและตามภาพ หญิงสาวกอดสิงโตได้แปลว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย และเขาคนนี้จะยอมคุณมาก เออ จะยอมคุณมากๆ ต่อให้เขาจะแข็งขืนดื้อดึงกับใครก็แล้วแต่ แต่พอถึงกับคุณเขาจะยอมคุณมากๆ นี่คือความหมายที่หนึ่ง ความหมายที่สอง ถ้าคุณมีประสบปัญหาใดๆอยู่เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายจะแก้ปัญหาได้ และใบนี้ยังเป็นตัวแทนของความเป็นราศีสิงห์หรือเดือนสิงหาคมก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณตัวเขาหรือคนที่เกี่ยวข้องหรือช่วงเวลาที่เจอกันก็เป็นไปได้นะ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ที่แน่ๆเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ชีวิตจะง่ายขึ้นคอยดูนับจากนี้นะ เสี่ยงทายได้ใบนี้แล้ว ตามความเชื่อตามดวงชะตามาแบบนี้ชีวิตจริงจะอาจจะได้มากน้อยไม่เท่ากันในแต่ละท่าน เพราะเป็นการเสี่ยงทายนะครับนะ ย้ำว่าเป็นการเสี่ยงทาย อาจจะเกิดขึ้นมากเกิดขึ้นน้อยหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเดิมและการกระทำของคุณด้วยนะครับ โอเค ไปกันต่อ โอ้โห รู้ละ The Fool ใบนี้ผมมองว่าเป็นตัวคุณนะครับ The Fool ยังลันลา มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่ค่อยหวาดหวั่นหวั่นกลัวอุปสรรคใดๆ มีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพแบบนี้ The Fool เป็นตัวแทนของคนที่มีจิตอิสระนะครับ สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเอง ไม่ค่อยยึดติดสิ่งใด ไม่ค่อยกลัวกังวล อาจจะมีข้อแนะนำนิดหน่อยว่าบางทีอาจจะมีความประมาทบ้าง หรือ บางคนมีความมุทะลุทำอะไรไม่กลัวอุปสรรค เรียกว่าพร้อมพุ่งชนแบบนี้ ก็แล้วแต่คุณสมบัติของแต่ละท่านไม่เหมือนกัน เพียงแต่คุณสมบัติร่วมกันของ The Fool คือผู้ที่มีความสบายใจ ผู้ที่มีจิตอิสระแบบนี้ มีความสุขได้ด้วยตัวเอง มิน่าล่ะเขาถึงคิดถึงคุณแอบคิดถึงคุณ เพราะคุณจะไม่ค่อยได้คิดถึงเขาสักเท่าไหร่ ถ้ามีการสื่อสารกันบ้าง หรือมีการสื่อสารกันน้อย ยิ่งทำให้เขาคิดถึงคุณมากขึ้นไปอีก ซึ่งคุณก็ไม่ได้รู้สึกรู้ร้อนรู้หนาวอะไร อันนี้ไม่ได้ว่านะ เป็นคำชมนะครับ หมายความว่าคุณสามารถอยู่ได้ในทุกสภาวะ ไม่เดือดเนื้อร้อนใจกับสิ่งที่ไม่ไม่จำเป็นต่อชีวิตนะเออ อะไรไม่ได้จำเป็นยิ่งยวดต่อชีวิต คุณจะไม่รู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจ คุณจะโฟกัสสิ่งจำเป็นมากกว่าณเวลานี้ซึ่งถือเป็นข้อดีนะครับ ถ้าเขาจะคิดถึงคุณก็ให้เขาคิดถึงไปก่อน ถ้ายังทำอะไรไม่ได้นะครับ คนเราจังหวะชีวิตบางทีอาจจะต้องแยกห่างกันไป แล้วก็มีเวลามาเจอกันใหม่อะไรแบบนี้ เดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดการให้เองขอให้เชื่อมั่นใน The Hierophant เชื่อมั่นในไพ่พระนะครับ ประมาณนี้ อืม คุณกับเขาจะได้เจอกันไหมเนี่ย จะได้คุยกันมากขึ้นไหมเนี่ย เออ โห ราชาดาบ King of Swords ใบนี้ออกมาจะมีความเกี่ยวข้องใดๆกับผู้มีอำนาจอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขาคำทำนายที่หนึ่งคือ ตัวคุณเองทำงานอยู่ในแวดวงที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจอยู่เสมอ หรือผู้หลักผู้ใหญ่คนที่คุณเคารพเป็นคนที่เข้มงวด คุณอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่ คุณลุงที่เข้มงวดอะไรแบบนี้นะครับ หรือทั้งสองฝ่ายต่างก็มีญาติผู้ใหญ่ที่เข้มงวด จับตาดูมองความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ทำให้คุณกับเขาไม่สามารถ action อะไรกันได้มากมาย ในบางกรณีทำนายเพิ่มเติมได้ด้วยว่าความสัมพันธ์นี้ผู้ใหญ่อาจจะไม่เห็นด้วยนักในครั้งแรกๆ แต่ถ้าคุณและเขาพิสูจน์ตัวเองได้ว่าคบหากันอย่างจริงใจ มีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะใจอ่อนและอนุญาตหรือปล่อยให้คุณกับเขาคบหากันได้อย่างอิสระนะครับทำนายได้หลายอย่างใบนี้ แต่ที่แน่ๆคุณเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ หรือผู้ที่มีความเข้มงวดอย่างแน่นอน และความสัมพันธ์นี้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ ดีนะดีถือเป็นข้อดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยผู้ใหญ่ดูแลอยู่ด้วยก็ดีนะประมาณนี้โอเคมาดูกันต่อนะครับ เขาคิดถึงคุณมากๆเลย เขาแอบคิดถึงคุณแล้วเขาจะทำทำยังไงต่อไปหรือไม่ เออ เขาจะ action อย่างไร โอ้โห ราชินีไม้เท้า อ่า Queen of Wands มีโอกาสที่เขาจะเข้าทางผู้ใหญ่เช่นกัน เมื่อกี้เพิ่งกล่าวไปว่าเรามีเกี่ยวความเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่นะ ผู้ผู้ใหญ่ที่เข้มงวดดูแลความสัมพันธ์นี้อยู่อะไรแบบนี้ เขาก็จับจุดนี้ได้ เขาจึงพยายามหาทางเข้าทางผู้ใหญ่เขาเชื่อว่าถ้าเอาชนะใจผู้ใหญ่ได้ความสัมพันธ์นี้จะราบรื่นไปได้ฉลุยอะไรแบบนี้ คนคนนี้ทำตัวดีนะทำตัวดีทั้งเสมอต้นเสมอปลายต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่ว่าต่อหน้าทำดีดีลับหลังไปทำอย่างอื่นไม่ใช่ คนคนนี้ดีทั้งต่อหน้าและลับหลังเขาจะพิสูจน์ตัวเองให้ผู้ใหญ่ ให้คนรอบข้างให้ผู้เกี่ยวข้องได้เห็นว่าเขาชื่นชอบคุณจริงๆเขารักคุณจริงๆเขาหวังดีต่อคุณจริงๆอะไรแบบนี้โอเคไปกันต่อเขาคิดถึงคุณมาก และเขาจะ action ยังไงต่อไป เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว เป็นสายบุญด้วยกันทั้งคู่ มีผู้ใหญ่จับตามองดูอยู่ และเขาจะเข้าทางผู้ใหญ่ และเขาคิดถึงคุณมากมาก โอ้โหสิบถ้วย Ten of Cups ยินดีด้วยล่วงหน้า ยินดีล่วงหน้าด้วยอ่าไพ่ครอบครัวสุขสันต์ออกมาเราก็ต้องยินดีด้วยจริงๆ ตามความหมายของหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้นะไพ่ original ใบนี้คือสิบถ้วยคือไพ่ครอบครัวสุขสันต์ตีความได้อย่างแรกเลยคือหนึ่งครอบครัวโดยกำเนิดพ่อแม่พี่น้องของคุณจะมีความสุขความเจริญดี อิ่มหนำสำราญดี ความหมายที่สองครอบครัวที่สร้างเองนะอย่างแรกครอบครัวโดยกำเนิดนะอย่างที่สองครอบครัวที่สร้างเองก็คือสามีภรรยาอะไรแบบนี้ ถ้าคุณยังไม่มีครอบครัวและคิดจะสร้างครอบครัวคุณมีโอกาสสมหวัง ตอนแรกมี The Hierophant มีไพ่พระแล้วตามด้วยสิบถ้วยสองใบนี้รวมกันหมายถึง แนวทางความสัมพันธ์เป็นไปได้ด้วยดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณทั้งคู่อยู่ มีโอกาสลงหลักปักฐาน ถ้าคุณสนิทสนมกันมากพอ คบหาเป็นแฟนกันแล้ว หรือคบหาสนิทสนมกันมาพอสมควรแล้วนะจะเรียกว่าสุกงอมได้ที่คุณมีโอกาสสร้างครอบครัวร่วมกัน หรือแม้แต่คนโสด ถ้าคนโสดยังอยู่ในโหมดลันลาโหมดอิสระเสรีอยู่นะครับ คุณจะมีโอกาสเจอคนถูกใจที่จะทำให้คุณเปลี่ยนความคิดจากคนโสดที่ไม่คิดจะมีใคร คุณจะอยากสร้างครอบครัว นี่ตีความได้อีกความหมายหนึ่ง และอีกความหมายหนึ่งก็คือ ถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วได้มาดูคลิปนี้นะ แปลว่าคนในครอบครัวของคุณอย่างแรกเลย คนในครอบครัวของคุณคิดถึงคุณอาจจะอยู่ไกลกันแบบนี้ หรือสองครอบครัวของคุณจะมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปตามความสิบถ้วยนี้ชัดเจนมากเลยนะครับ โอเค มาดูกันต่อสิเออพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ แนะนำให้ดูให้ตลอดอย่ากดข้ามนะครับ เพราะการเสี่ยงทายไพ่สดๆแบบนี้ไพ่ดีๆ สามารถออกมาได้ทุกเมื่อ แม้เราจะเสี่ยงทายเรื่องความรักความสัมพันธ์ แต่บางทีไพ่อาจจะอยากบอกเรื่องอื่นด้วยก็ได้นะ นี่ไพ่อยากบอกเรื่องอื่นจริงๆ The Hermit ไพ่ฤาษี ไพ่ใบนี้ออกมาเป็นการแนะนำว่าช่วงนี้ขอให้ทำใจให้สงบ อย่าฟุ้งซ่านอย่ากังวลเกินกว่าเหตุ ขออนุญาตแนะนำนะครับนะ อย่าฟุ้งซ่านอย่ากังวลเกินกว่าเหตุ เอาจริงๆแล้วเป็นพลังงานฝั่งเขาก็ได้ แต่ผมจะขยายความให้ทีละฝั่ง กรณีฝั่งคุณ The Hermit นี้หมายความว่าให้คุณใช้ชีวิตไปตามปกติ มีธุระใดก็ทำไป มีปัญหาใดก็แก้ไป ไม่ต้องกังวลนะครับ คุณเป็นคนมีความสามารถสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดี ผู้ใหญ่สนับสนุนดี คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาก้าวหน้าได้ ขอเพียงทำใจให้สงบ ถ้าบางท่านอยากปฏิบัติธรรมสามารถทำได้ตามกำลังตามความศรัทธาเลย และอีกความหมายหนึ่งถ้าตีความในฝั่งเขาหมายความว่าเขาคิดถึงคุณมากๆจนจิตใจว้าวุ่นและช่วงนี้เขาก็พยายามทำใจให้สงบเช่นกัน ช่วงเวลานี้เป็นพลังงานที่ตรงกันทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาต่างอยู่ในความพยายามทำใจให้สงบหรือรักษาความสงบของจิตใจจะเสริมสร้างบารมีบางอย่างตามความเชื่อนะ เมื่อจิตสงบสติมาปัญญาเกิดมันจะเกิดสิ่งดีๆบางอย่างที่มองไม่เห็นเอาตามความเชื่อก็เป็นสิ่งดีแน่นอนสติมาปัญญาเกิดแน่นอนย้ำแบบนี้เลยขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในสิ่งดีๆว่ามันจะเกิดเรื่องดีๆขึ้นแล้วก็อยู่ในความสงบรักษาสติไว้สติสำคัญที่สุดและดังกล่าวไปแล้วท่านใดสะดวกปฏิบัติธรรมสามารถทำได้เลยนะครับโอเคมาดูกันต่อนะครับขอใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดสักหนึ่งใบซิว่าวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร เขาคิดถึงคุณมากคนกันเองที่ห่างกันไปหรือคนรักที่มีโอกาสสร้างครอบครัวจะนำโชคดีมาให้ด้วยเขาจะทำยังไงต่อไปขอบทสรุปหน่อยนะครับ โอ้โห โอ้สี่ไม้เท้า Four of Wands เราขอไพ่สรุปหนึ่งใบไพ่สรุปสวยมาก Four of Wands ทราบกันดีว่าเป็นไพ่แห่งความสำเร็จไพ่เฉลิมฉลองซุ้มประตูแห่งการเฉลิมฉลองหรือซุ้มประตูวิวาห์ใบนี้ตีความได้สองอย่างหลักๆอย่างแรกถ้าคุณยังไม่คิดเรื่องการแต่งงานยังไม่คิดเรื่องการครองคู่มีครอบครัวคุณเป็นคนโสดที่ยังมีความสุขกับความโสดคุณจะมีความสุขด้วยตัวเอง จะมีความเฉลิมฉลองยินดีมีความก้าวหน้าในชีวิตด้านการงานอะไรก็แล้วแต่จะประสบความสำเร็จเป็นการส่วนตัวนะมีความยินดีเกิดขึ้นแน่นอนและความหมายที่สองพลาดไม่ได้กับสี่ไม้เท้าคือไพ่แต่งงาน ถ้าคุณวางแผนแต่งงานคุณมีคนคบหาคุณเล็งๆใครอยู่นะไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดถึงคุณอยู่ตอนนี้หรือใครก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณคิดดีประสงค์ดีกับใครหมายตาใครไว้หมายใจใครไว้มีโอกาสสมหวังมีโอกาสลงเอยอาจจะไม่ได้แปลว่าจะต้องแต่งงานปุ๊บปั๊บไม่ใช่แต่อนาคตทำนายตามความเชื่อพยากรณ์ตามหน้าไพ่ได้ว่า คุณมีโอกาสแต่งงานชีวิตนี้คุณมีโอกาสแต่งงานมีโอกาสครองคู่มีโอกาสมีคู่ครองไม่ว่าจะเป็นการจัดพิธีใหญ่โตหรือไม่หรือเป็นการจัดงานเฉลิมฉลองเล็กๆในครอบครัวก็แล้วแต่งานแต่งจะใหญ่จะเล็กไม่สำคัญสำคัญที่สองคนรักกันและมีโอกาสครองคู่กันมีความสุขร่วมกันโอเครับไว้เลยนะครับผมขอรับด้วยคนโอ้ดีมากๆโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ